สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถึงกับผมอีกแล้วนะครับผมทางช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายมาเที่ยวครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอสังขะนะฮะอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมฝั่งสังขะ เลยจากอำเภอทองผาภูมิมาก็ค่อนข้างไกลครับผม วันนี้ก็นัดกับลุงยีไว้นี่
ได้ได้ได้ครับ
นัดกับลุงยีไว้ว่า
นี่ครับผม
วันนี้เราจะพาไปยกยอ แล้วก็ เขาเรียกจะไปดูพวกปลาเล็กปลาน้อยครับที่ ในยอมันจะมีปลาอะไรบ้างก็ ไปดูแล้วกันเนาะไม่รู้จะบอกว่าไง
ตื่นแต่เช้า
<laughs> ครับผม
เพื่อ EP นี้
ครับงั้นเดี๋ยวเราตามลุงยีไปเลยดีกว่าครับผม
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ชายเนี่ย มาในเกม
ตี 4กว่า
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
โอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ
ลงเรือแล้วครับ
นี่ โอเคเดี๋ยวเราตามลุงไป ยกยอกันครับเพื่อนมาดู
อ้าวอ้าว ดู
มันก็ตึงน่าดูเลยนะลุงนะ
ได้ไหม ตึงตัวนี้ตึงมากกว่าตัวนี้เพราะว่าผ่ามันนั่นแต่พี่พยายามเดินไปหมุนไปเรื่อยๆโอเค
เหรอ เอาแล้วนะพี่นะ
โอ้
เออเฮ้ยแข็งแรงเอาสิเอาให้ไวสิจะได้ทำ
พี่ก็ไม่ พี่ก็มาธรรมดาเด้อว่ะโอ้
โอ้
โอ้
เอาให้ไว
ออกกำลังกายแต่เช้าเลย
ได้ ออกกำลังกายแต่เช้าเลย
ให้ไว นี่แหละ
โอ้ลุงแข็งแรงมากนะครับออกเหมือน
<laughs> ธรรมดา
ออกมาแต่ เช้าแล้วก็ทำแบบนี้เนาะ ถือว่าได้ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ
ออกกำลังกายในตัวไปใช่
อันนี้นะคะยกฝั่งนี้
โอ้
อันนี้ไฟที่เขาล่อไว้
หนักเหมือนกันนะพี่พายอมันก็
หนัก เพื่อนมาดู หนักมากหนักมาก
ให้ไวให้ไวไวอย่าอู้แล้วอะ ให้ไวอย่าอู้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องไว้ตรงพี่ไปมันถูกต้องมันต้องไว้
ไม่ต้องไวครับ โอ้ได้การเลย
ไปเรื่อยๆไปรอบๆออกมานั่นแหละมันไว้แล้วมันหนัก
ไม่เป็นไรพี่เขาฟิตไม่เป็นไรเขาลุงเขาฟิตอยู่
อันนี้มันยิ่งกันเล่นยกเวทเลยเนี่ยเพื่อน
ไม่ปล่อยหน้าลอกเลยนะอาบอย่างเดียว
เออเออ
อาบอย่างเดียว
โอ้
หอบขึ้นหนาวไปไหนก็โอ้โหร้อนหน่อยพี่
โอ้ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะหนาวแล้วตอนนี้เหงื่อออกแล้วเพื่อน
ใช่ใช่ได้ต้องเสียถอดเสียกันหนาวแล้วกันมันหนาวดีๆมัน
คิดผิดแล้วที่ใส่เสื้อแขนยาวมา
ลุงครับ
ครับผม
โอ้ผมสอบถามหน่อย
ครับ
อย่าง ยอตัวเนี้ย
ครับผม
เราได้ทำไอ้นี่กับ ทางเขื่อนไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ทั้งเนี่ยทั้งประมงที่ป้ายตัวนี้แต่ถูก
นี่นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาทำได้นะครับขอโทษนะครับเนี่ย
ทั้งถูกต้อง ครับครับ เราต้องทำให้ถูกต้องที่มีป้ายมีอะไรครับ
นี่ ครับผมทำไม่ถูกต้อง อย่างลุง
นี่
ต้องเสียภาษีอ่ะ
ใช่ครับผมอย่างลุงก็แพ้ก็ถูกต้องอะไรหมดนะครับ
ครับ ครับ เนาะก็ต้องถูกต้องทุกอย่างนะในนี่นะ
แต่ตอนนี้ไม่ถูกต้อง
ถูกแล้วพี่ที่พี่หมุนน่ะถูกแล้ว
โอ้
ไม่ต้องให้ลุงหมุนอย่าที่ให้ไว้
เหนื่อย
ใจเย็นใจเย็น
เหนื่อยมากเพื่อน
เป็นไรไม่เป็นไร ซอยซอยหน่อยซอยหน่อยโอ้ยอย่า
ซอย
ซอยที่
ทีไม่ไหวแล้วตอนนี้
ซอยเต็มที่เลย พี่ค่อยๆหมุนมันหนักเหมือนกันนะค่อยๆผ่ามันขึ้นไปรอบๆเอามันไป
เร็ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วขึ้นแล้ว
นี่เดี๋ยวเห็นแล้วนี่ครับนี่ขอบขึ้นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาไปขึ้นไป
ขึ้นแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ขึ้นแล้วพี่เฮ้ยเร็ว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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาใจเย็นใจเย็นที่ไม้มันจะผูกอ่ะ
เร็ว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 
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
อย่าหยุดสิอย่าหยุดสิ อย่าหยุดสิมันขึ้นมาแล้วก็ไม่หยุดตอนนี้
พี่ไปตรงนู้นก็ได้โอเคได้ไหม
นั่นอ่ะ
โอ้
ไปผมจะนั่นจะเอาจอขึ้นให้
นั่นเนี่ย
พาวิทน้ำแล้วปะเนี่ย นะแล้วผมจะเอา แขนขึ้นอ้าวพี่ดูนะ
เนี่ยเปลี่ยนอีกที่หนึ่งนะครับมีอยู่สองฝั่งอ๋ออันนี้ริมอันนี้ริมริมขึ้น
ผมจะหมุน เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง สองฝั่ง อันนี้ลิ้นแขนเอาผ้า
เมื่อกี้
อ๋อ
ย้อเจ็บปลา
เอาแขนตรงนั้นขึ้นหมุนทีแรก
หมุนขึ้นแล้ว
ตอนนี้ยกทั้งคันไม้แบบนี้ขึ้นมา
ยกคันขึ้นแล้ว
นี่ยกคันแล้วครับ
ตอนนี้มือสั่นแล้วครับ
<laughs>
เก็บเราเก็บแค่หลังเดียวก็
โอเคโอเคได้พี่ได้
นี่
เหนื่อย
สบาย
โอ้ คุณลุงนี่แข็งแรงมากนะครับ
นี่ตัวนี้หนัก ตัวนี้หนักกว่าตัวนู้นนะพี่พอตัวเอาพาขึ้นเฉยๆตัวนี้เพราะว่ามันเอาแขนเอานั่นขึ้น
แล้วครับ
นี่
โอ้นี่
เอาคันขึ้นอ่ะ
นี่อย่างนี้ครับผมโอ้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
มันยอยักษ์เลยเนี่ย
น้อย
เดี๋ยวยาเขี้ยวใหญ่
ขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
โอ้
วิถ
นี่แหละเวลาลมขึ้นมันเอายากลำบากลงที่มันเตอขึ้นลมมันเอาไม่ได้แล้วมันต้องยกมัน
ีชีวิต นี่เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
มันเหมือนที่ มามันลมพัด
เห็นปลาเข็ม
ปลา
ดูดิครับมันขึ้นเขายกขึ้นมาอย่างนี้เลย
ครับไล่ป่าก่อนครับ
มาให้ลุงจัดการ
พี่ไปอยู่ทั้งนู่นก็ได้
ครับ
ผมจะไล่ป่าไป โอเค ขอบคุณครับ
อีก
ครับผม
อันนี้
นี่เพื่อนๆดู
อ้าวนี่ปลาดูนี่ปลาซิวแก้วเข่าแล้วเนี่ย
ลุงก็ไล่ปลามาโอ้
โอ้ ส่วนมากก็จะเป็นปลาซิวแก้ว
โอ้
ปลาซิวแก้วแต่มันติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปลาซิวแก้ว
นะลุงนะ
ซิวแก้วผสมกับปลาแป้นเหล่านี้แหละครับนี่
โอ้
นะ
นี่ครับ นี่ ยกขึ้นมาทีได้แบบนี้
ส่วนมากก็จะเป็นปลาซิ
เป็นปลาซิวปลาแป้นนี่แหละครับ เนี่ยส่วนมากเป็นอย่างนี้ครับ
วนี่ถ้าบ้านผมก็หมกนะ หมกหม้อนะลุงนะ
ครับ ครับผม
ใครอยากมากินปลาซิวนี่ก็ติดต่อลุงพีได้เลยเนาะ
อุ้ย ซิวแก้วปลาซิวแก้ว
เดี๋ยวผมจับให้ โอเค
จับ ตัวครับ
นี่
ขอบคุณครับ พี่ดูที่มันไม่ค่อยจะติด
โอเค
วางไว้ก่อน ไว้นี้นะ
จึ๊บ
น้ำมันบวบมันจม เดี๋ยวผมจะเก็บทางงอก่อนไป
โอ้โห นี่ หลังเดียวนะครับเพื่อน
ครับ
ครึ่งถังเลยครับผม
พี่จับไว้ให้ด้วยนั่นน่ะ
ได้พี่ได้ไหม ขยอลงแล้ว
เอาลงแล้ว นั่น
เก็บแล้ว
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อืม
ถ้าใครเพื่อนๆอยาก มาช่วยลุงยียกยอก็
เด็
แนะนำครับช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยครับผม
ไปอยู่เลยหรือไม่ไปละไม่ไปกับกาแฟก็ได้ ที่ไปทุกหลังไหม ไม่ไปก็ได้ หรือจะไป
ไป
ไปกับไป
นี่ฮะเพื่อนๆ
ครับผม
ที่เรายกมาเมื่อกี้หลังเดียวครับมีปลาซิวแก้วนี่ ผมว่าหมกหม้อน่าจะอร่อยมากตามแถวบ้านผมครับผม
หมก ทำหมกออมอะไรอร่อยเหมือนอะไรปลาทูแก้ว
ครับเนี่ย ถ้าอยากเพื่อนๆอยากแวะมากินดู ปลาซิวแก้วก็แวะมาหาลุงยีได้เลยครับผม ลุงยีได้พามายกใหญ่เฮ้ยยกซอยกยอ
ยกยอ
ยอ
ยกหยักใหญ่อะไร
เออ
เช้าๆก็เพี้ยนๆหน่อยนะครับ
ยอ โทษเดี๋ยวพี่เด้อ
ไปเลยครับลุง
ขอทางหน่อยครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังที่สองแล้วกันครับเพื่อนๆว่าจะได้เพิ่มอีกเยอะไหม
เย็บก็เปลี่ยนให้ผมหมุนไหม
อ๋อได้
<laughs>
เดี๋
เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนครับรองเท้าก่อน
ยวหลังที่สอง ขออนุญาตตากล้องจัดการแล้วกันครับผม
เดี๋ยวผมเยอะเอง
ให้ตากล้องหมุนเลยครับ
เนี่ยจะเป็นไฟเขียวๆนี่เขาวางไว้กันทั่วเลย
โอ้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม
น่ถึงมาแล้ว อันนี้
นี่ก็เป็น ยอหลังที่สองนะครับ หลังนี้เดี๋ยวผมให้พี่ท็อปจัดการแล้วกัน
พี่ใหญ่ดูเขาต้องพก แบบเนี้ย ไว้ติดไว้ทุกหลังเพื่อ ติดไฟ ใช่ไหมพี่
ครับ
เนี่ยเขาจะเอาไว้ทุกหลังเลย
ไฟล่อนะครับ
ครับ
ใช่ไฟล่อ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ power bank ใช่ไหม
ครับผม ครับผมโทษนะครับผมดาวตัวดาว
ล่อ นี่แบตเตอรี่รถยนต์เลยนะครับผม
เอาเหรอ <laughs> ผมนึกว่า power bank <laughs> มา
โทษเดี๋ยวผมเอาขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวหลังนี้ ผมให้ตากล้องจัดการครับ
หลังที่สองนะครับ
หลังแรกไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> หลังแรกพอได้
เหนื่อยเลยครับผม
เอ นี่
เป็นไงบ้างครับท็อป
ยอดดิ
ยอดออกกำลังกายแต่เช้าเลย
อืม
โอ้ดีดีพี่ซอยขยันยกยอเว้ย
อืม อืม
น่าเมื่อกี้มาซอยหน่อย
อย่างนี้ต้องขอ
เนี่ย
มาอยู่ที่บ้านกับคุณลุงนะครับลุงจะได้มีแรงงานด้วย
ชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะพี่
ถือว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆเหมือนกันนะครับผมเนาะ
ใช่
นะฮะ ยอก็จะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยตรงที่ไฟครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับเพื่อนๆ
เสียบนี่ตรงโอเคนี่อ้าวขอบคุณครับ ไหวไหมพี่ไม่ไหวแต่ผมเปลี่ยนให้ใจเย็น
ได้
นอนลำนี้มันขึ้นตีแล้วมันสีไปสีมาเสียบมันชอบตกค่อยหมุนไป
อืม
เราต้องปรับเรื่อยๆผมนอมันเก่าแล้วบางทีมัน หลาย
เป็นไงพี่ท็อป
ได้ครับผม
ได้อยู่นะ
ไหวไหม
ได้เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบพี่มัน
อืม
ครับโอ้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
ยุบยิบยุบยิบเลยครับไซนี้เอ้ยยอนี้
ยิบยิบแล้วไปซิวแก้ว
ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลยครับเพื่อน
พี่จะลงน้ำไหม เดี๋ยวผมเตรียมไอ้นี่รอก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เตรียมถังรอ
โอ้ ยอนี้เยอะมากครับเพื่อน
นี่นี่นี่
โอ้โห ดูนะครับเพื่อน
พี่ถอยดูพกกระบัดมา
เดี๋ยวนะผมขอ
พี่ถอยมา
อนุญาตถอยก่อนแป๊บนึง
นะ
พี่ไปถ่าย
อืม
เห็นไหมเพื่อน
นี่ครับ
โอ้โห เยอะมาก
อ่ะถือ เดี๋ยวต้องช้อนละ
ช้อนแล้วช้อนแล้ว
โทรศัพท์ มา
โอเค โอ้พี่ช้อนเองแล้วเหรอโอ้ขอบคุณครับโอ้แล้วเดี๋ยวผมหยิบน้ำก็อ้าวโอเค
ช้อนเลยนะ
โอ้ ยอดยอดโอ
โอ้โหเต็มถาด
้ เป็นถาดเลย
อืม
โอ้ โอ้โห อ้าว
เอ๊ะ
ที่หนึ่งพอ อ๋อขอบคุณครับโอ้เครื่องกระติก
เกือบข้างใน
ครึ่งกระติกเลยครับผม
ติดครับผม
นะครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ฮึบ เดี๋ยวปล่อยลงแล้วเชือก
ปล่อยลงแล้ว
ถูขาเลย พี่อ่ะ
นี่ก็เริ่ม
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคปล่อยลงแล้วครับ ฮึบ
หนีไปโน่นสิ
เดี๋ยวสิ ห่วงโทรศัพท์
ถือไป ครับผม โทษเด้อครับ
ครับ
ขอทางขอทาง
โหนี่ ขนาดเรายังหนุ่มยังแน่นนะยังสู้ลุงไม่ได้เลยนะครับผม
ไม่ไหวไม่ไหว
ครับพี่ท็อป
ต้องสู้ต้องสู้ เดี๋ยวก่อน
เป็นไงพี่ท็อปมันไหม
มันพี่ สุดยอดเลยเขาบอกว่าอย่างเงี้ยวิถีชีวิตจริง
วิถีชีวิต
ได้เหงื่อเหมือนกันนะ
ๆใช่พี่ออกกำลังแต่เช้า
ยากเลยเช้า
ลุงบอกเลย เยอะเต็มที่ ไม่ต้องกลัว <laughs> เขาบอกปิดเบรกสู้เลย
เออ
นี่มีแพ เนี่ยนี่ก็มีแพ
นะครับเป็นหลังที่3ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าหลังนี้จะได้เท่ากับ เมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้ครึ่งถังเลยนะ
เอาอีกไหมล่ะ เอาอีกไหมล่ะ เดี๋ยวผมเล่นเอง
พอ
ผมเล่นอีก
ผมขอพักก่อนนะพี่ครับ
ขอยก
ขอยก
ใช่ไหม
ขอพัก
ขอพัก
มาแล้ว
โอเค
เย้ขอบคุณครับ ติดที่ติดที่พี่ เติมครับ
ครับไปครับ
ครับผม พี่ประกบเอง ครับขอบคุณครับ
ผมดูวิธีการผูกก่อน
ผูกก่อน ผูกเรือค่อยขึ้นเรือลอยหนีไป
<laughs> เรืออยู่นู่นแล้ว
ไม่มันไม่รอแล้วไม่รอแต่ของแล้วไม่ผูก น้ำอันนั้นนะน้ำเดือด พี่จะหมุนอีกเลย
ใช่ครับ
มาเลยครับสบายโอ้พี่ขยันตัวยกย้อนไว้วันเนี้ย ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบหมุนไปเรื่อยๆโอเค
มันต้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ฟังคนละฟังครับ หมุนขึ้นมาให้กันละพี่โอ้
อ๋ออันนี้เชือกมันจะตีไปคนละฝั่งอย่างนี้เลยอ๋อ
ได้ คนละแถบกันพี่ใช่
โอเค
ดีละ หยิบน้ำแล้วพูแล้วคืนแล้วใจเย็นคืนแล้วไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
ฮะโผล่มาเหนือน้ำแล้วครับเพื่อนๆนี่ฮะ
โอเค เจ้าพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วครับโอ้ปล่อยพี่ปล่อย
โอเคนะ
ปล่อย ได้แล้วพี่ปล่อยเลยพี่พอแล้วปล่อยปล่อยไปเถอะโอ้ขอบคุณมาก จ้า ทุกวันก็ดีว่ะ
เป็นไงล่ะพี่ชัย กลับก่อนนะวันนี้พี่อ่ะ
เออ
โอเค นะตรงที่แสงไฟนะครับเพื่อน จะสูงขึ้นนู่นเลยนะครับสูงก็ประมาณ สัก
ประมาณ
3 เมตร4 เมตรได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่ชัย
น่าจะ
5-6 เมตรอ่ะ
เอาง่ายๆ เป็นตึกพูดถึงถ้าตึกก็ตึก3 ชั้น
3 ชั้นนะผมว่ามากกว่าประมาณกี่เมตรนะครับลุง
ใช่พี่
ตัวนี้เหรอตัวนี้อยู่ประมาณ
เนี่ย
ตัวนี้10มัน6 วามันจักเมตรวะ6 วา12 เมตรแต่ที
โอ้โห
12 เมตรอ่ะ
12 เมตรความสูง12 เมตรยกขันขึ้น
กว้าง12 เมตรสูง12 เมตรครับ
กว้าง 12กว้าง16 ศอก
กว้าง16
กว้าง16 16ก็คือ
สูง
ความสูงกับ
12
12
มาแล้วครับโอ้โห
12มณฑล มาแล้วมาแล้วครับ เอ๊ตักแล้วโอ้พี่มาซอยวันนี้พี่เขามาซอย ครับ
อ่ะ
ได้
โอ้โห หลังนี้ได้น้อยกว่าหลังที่แล้วนะพี่นะ
หลังนี้ไม่ค่อยจะติดเลย ไอ้คุณนี่
หน่อยนึงอีกหน่อย
สวัสดีขอบคุณครับ
นี่
โอ้อย่างนี้อย่างนี้พี่สู้
โอ้ก็ไม่น้อยนะพี่
ดู
ก็ไม่น้อยนะ
ข้าลงแล้วครับ
เป็นไง
นี่ไม่ได้ขาความเชือกเลย
เสียงใครหอบ
ไม่มีเหนื่อยเลย ไม่เหลือแล้วตอนนี้
นะครับ โอ้โหปลาซิวแก้วตัวสวยเลยครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับผม ครับช่องเล็กๆนะพี่ทัพนะ
ใช่ครับผมช่องเล็กแต่ทำด้วยใจนะครับ
ครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับพวกเราทีมงาน
ก็เอิงบอกว่า
ช่อง พวกเราทีมงาน
ทีมงานตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยวเราไม่ได้ที่ว่า จะมา เพื่อที่ว่าไอ้นี่ แต่ว่ายังไงอะไม่ได้ว่าจะมาเที่ยวไอ้นี่อย่างเดียว แต่มีสาระอะไรอย่างเงี้ยฮะดูวิถีชีวิตของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับพี่ มาได้สัมผัสสุดยอด
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังพี่มาสุดยอด
มาหาลุงยีไม่ผิดหวังครับผม
ใช่ครับผมแจ๋ว
นี่หมดหรือยังฮะลุง
เมื่อแล้วหมดแล้วครับ
โอเค
ทางไหนเพราะว่าผมยกมาแล้วครับ
อืม
โอเค
อ๋อไม่เหลืออีกสักหลังเลยฮะ
หมดแล้วหมดแล้วผมเก็บมา
โอ้ เย้
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ทำภารกิจ สำหรับคลิปนี้ สำเร็จลุล่วง เรียบร้อยครับผมยกไป3หลังนะฮะก็ มี1กระมังกับ อีกครึ่งถังครับผม ถือว่า พวกเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆจาก ที่เราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนครับผม
ใช่ครับผม
ถือว่าก็ เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับพวกเรานะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆแล้วก็จะพยายามมานำเสนอ เรื่อยๆครับผม <laughs> อาจจะคลิปอาจจะห่างหายไปสักพักหนึ่งครับเพราะว่าช่วง ก่อนหน้านี้เราก็จะมีงานประจำแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้าๆดูนะครับผม หลังจาก EP ก่อนหน้านี้พวกเราก็ตกปลา ล่าปลากาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จคลิปนี้เราก็ มากับลุงยีมาลง เรือครับผมนี่ลงเรือหา ปลาซิวอะไรนะลุง
ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้วนะครับผม
เอาเนี่ยเอาเนี่ยออกไป
อ๋อเนี่ยครับผมอยากให้เพื่อนดูครับ
ตัวปลา
แก้ว
แล้วก็นู่นในกระมังอีกครับผม
ครับผม
นี่
ยอด โอเคงั้นฝากไว้แค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงานด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ